ครับผมก็สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน อยู่กับนายเทดิวตันทุ่งไทย Channel ครับผม YouTube ที่เกี่ยวกับจักรกลการเกษตรต่างๆอ่ะโอเควันนี้ก็ มาอยู่กับพระเอกเรานะครับ อีกเช่นเคย ฉายาของเขาก็คือเจ้าห้าสิบบ้าพลังนะครับ ก็อยู่กับแดงดูไบนะครับ อีกเช่นเคยเนาะ อันนี้ก็เป็นงาน ปั่นหน้าปีครับ อยู่กับรถแทรกเตอร์นะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้เป็น เอส พี ตัวใหม่ล่าสุดครับ สำหรับรถแทรกเตอร์รุ่นนี้นะครับ เฉพาะตัวรถก็ราคาจะตกอยู่ที่ประมาณ หกแสนหกหมื่น สามพัน บาทครับ ประมาณนี้เนาะ เฉพาะตัวรถนะครับ สำหรับ ท่านผู้ชมเนาะท่านใดที่กำลังมองหานะครับรถแทรกเตอร์ไปใช้งานนะครับ ส่วนระบบเครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์คูโบต้าเองโดยเฉพาะ แบบเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผม Direct Injection นะครับ สี่สูบสี่จังหวะ สูบตั้งนะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ส่วนในเรื่องของแรงม้าก็ ห้าสิบ แรงม้านะครับ ที่ หูกันนะครับผม อันนี้เป็นแรงม้าเต็มๆเนาะ แรงม้าสูงสุดนะครับ ปริมาณกระบอกสูบ สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ซีซี ครับ ความจุถังน้ำมัน สี่สิบแปด ลิตรนะครับผม แปดเกียร์เดินหน้า แปดเกียร์ถอยหลังครับ ก็จะแยกเป็น โลไฮเนาะ โลสี่ไฮสี่นะครับ รัศมีวงเลี้ยวนะครับ ใช้เบรกช่วย สองจุดหก ห้า เมตรครับผม รอบ พี ที โอ ช้าสุดอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบ ที่รอบเครื่องยนต์ สองพันสองร้อยหกสิบแปด นะครับ แล้วก็เร็วสุด เจ็ดร้อยห้าสิบ ครับผม ที่รอบเครื่องยนต์ สองพันสามร้อยสี่สิบแปด ส่วนระยะยกก็อยู่ที่ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ จากจุดยก เฉพาะน้ำหนักตัวรถนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ กิโล อันนี้ไม่รวมเหล็กถ่วงนะ ความยาว สามพันสองร้อย ความกว้าง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร ความสูง สี่ร้อย นะครับ มิลลิเมตร ประมาณนี้เนาะ อ่ะ โชว์ลงน้ำสักหน่อย ไถปั่นปีนี้ก็อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย นะครับ ต่อไร่เนาะ เอา ลุยโคลนกันหน่อย ผมว่าตัวนี้มันก็ลูกเล่นลูกเล่นเยอะครับ ความสูงเขาก็ได้นะครับ เวลาเข้าคูมันเนาะ อันนี้จะได้เปรียบพวกสามหกสี่สิบนะครับ เพราะว่าความสูงเขาก็จะสูงกว่า สี่สิบหรือว่าสามหกนะครับผม นิดหน่อย เวลาเจอตอมันสูงๆนะครับ มันก็ส่วนมากพวกสามหกมันไม่มีพ้นนะครับ คือติดใต้ท้องเนาะ เวลาเราไถมันนะครับ มัน ค่อนข้างที่จะขาดเยอะ อันนี้คือลูกได้เปรียบครับ ความสูง ก็น่าใช้ครับรุ่นนี้ ใช้ในการเกษตร ครอบครัวนะครับผม ก็ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ สำหรับความแรงเขาก็ให้มาพอประมาณนะครับ ไม่ถือว่า แรงจนเกินไปเนาะ ถ้าแรงจนเกินไปนี่ก็ชิ้นส่วนอะไรต่างๆในตัวรถก็จะสึกหรอเร็วนะครับ อันนี้ก็เป็นผลเสีย ระบบน้ำมันเครื่องยนต์นี่เขาก็จะเซฟมาให้พอดี ก็ไม่ปล่อยเต็มนะครับ จนเกินไป ยิ่งรถอยู่ในช่วงรับประกันนะครับ โรตารี่เมตรแปดสิบครับตัวนี้ เอา ดูกันได้เลยนะครับผม นี่คนขับก็ความแรงที่ไม่เกี่ยวกับเทอร์โบครับ งานนี้ก็จะรีบหน่อยครับผม เพราะว่า ต้องมีภารกิจไปดูบั้งไฟครับผม <laughs> ครับ ภารกิจเบิ่งบั้งไฟ อันนี้ก็ไม่เน้นสวยครับ แต่ว่าเน้นเสร็จเนาะ งาน ไม่ต้องละเอียดครับ เป็นนาของผมเองครับแบบ อันนี้ก็ดึงตัวมาให้ช่วย สักครึ่งวัน ของตัวยุ่งเราโรตารี่มีปัญหานิดหน่อยครับ โซ่ไม่ค่อยดี ปั่นตามสบายครับผม <laughs> เน้นเสร็จเร็ว อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม ไว้เจอกันใหม่เนาะ อ่ะ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ